สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะน้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยเพิ่นว่าสาวหนิงบ่พลาดค่ะสาวหนิงก็ต้องตามมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านคือเก่าค่ะ ค่ะน้องนุ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างเข้าไปในป่าเนาะค่ะย่างเข้าไปในป่าแล้วก็ไปพ้อหลุมเพิ่นว่าหลุมบักใหญ่เขาติดป้ายไว้เพิ่นว่า ติดป้ายว่าหมายเลขที่เท่านี้เนาะค่ะจำนวนศพมีจำนวนเท่านี้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ หลุมนี่เป็นหลุมใหญ่แห้งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีศพอยู่ในหันแล้วก็มีป้ายบอกนำค่ะ และหมายเลขที่บอกจำนวนศพสิเป็นหมายเลขตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้องนุ่นสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำแน่เด้อค่ะ ค่ะและตอนนี้น้องนุ่นเพิ่นก็ได้นั่งท่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วเนาะเตรียมพร้อมที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่น พร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
ค่ะไป
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ฟองพูน channel ครับ
มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่น อีกครั้งเนาะค่ะ รอบนี้เป็นรอบโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม น้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าทางช่องก็บ่พลาดค่ะต้องมาติดตามไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งกันพลาดเนาะค่ะ น้องนุ่นฝันจังไดเนาะเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนี่ยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็ฝัน ในความฝันนั่นย่างเข้าไปในป่า
ค่ะ
ย่างเข้าไปในป่ามันสิเป็นคือจั่งป่าสักจั่งซี้นะคะ เป็นต้นสัก
ค่ะ
ย่างเข้าไป แต่ว่าหั้นย่างเข้าไปลึกอยู่ค่ะ ในความฝันน่ะ
ค่ะ
พอย่างเข้าไปแล้วมันสิเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะ เป็นหลุมบ่รู้ว่านับบ่นับบ่ได้ว่ามีจักหลุม
ค่ะ
บัดนี้พอย่างไปแล้วหลุมหลุมนั้นมันสิเป็นป้าย มันสิมีป้ายขึ้น
มีป้ายอยู่หลุมบ่คะ
แม่นหลุมหลุมที่แปดสิบแปดสิบสาม
หลุมที่แปดสิบสาม
แม่น หลุมที่แปดสิบสามนั่นสิอั่นเขาสิบอกว่าศพในหลุมน่ะ มีทั้งเบิดนั่นแปดร้อยสี่สิบหกศพ
แปดร้อยสี่สิบหกศพ
แม่น ค่ะ
เขาสิติดไว้หน้าหลุมเลยบ่ครับ พวกป้ายพวกหยังที่เห็น
แม่นค่ะ
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นหนูก็สังเกตว่า เอ้า คือจั่งหลุมก็เหมือนแบบว่าไปส่องเนาะในความฝันไปส่องเบิ่งไปส่องเบิ่งแล้วบัดนี้หลุมน่ะมันมันบ่ได้ว่าหลุมน้อยเดะค่ะ มันเป็นหลุมใหญ่ หลุมคือจั่งน้ำสางคือจั่งเขาจกสางจกไอ้นี่นะค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันหันใหญ่บ่คะ
หั้นใหญ่หั้นเลิกค่ะแต่ว่าปากปากหลุมนี่สิกว้างแรง
อืม ค่ะ
บัดนี้แนมส่องเข้าไปนั่นเลิกอยู่ แต่ว่าหั้นเห็นไอ้เห็นเหมือนแบบว่าขาวขาวเหมือนเขาห่อศพจั่งซี้น่ะค่ะ
อ
บัดืนี้ก็เลยแบบว่า
ม
โอ้ คือคือแบบว่าย่างเข้ามานี่ทุกหลุม ทุกหลุมน่ะ อ่า มันสิมี อันสิเห็นป้ายอยู่หลุมหนึ่งหลุมเดียวที่เห็นน่ะ เห็นป้ายอยู่หลุมเดียวคือหลุมที่แปดสิบสาม
ค่ะ เห็นป้ายอยู่หลุมเดียว
แม่นแต่ว่าหลุมอื่นนี่บ่เห็นแม่นบ่มี
นอกนั้นบ่มีหลุมโอ้ นอกนั้นบ่มีป้ายเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดต่อคะน้องนุ่น
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วก็ย่างย่างไปเบิ่งอีกเนาะว่ามีอีกบ่
ค่ะ
พอย่างไปเบิ่งแล้วมันบ่มีมันมันเบิดแล้วนะค่ะเหมือนแบบว่าฮอดหลุมที่แปดสิบสามหลุมสุดท้ายแล้วมันบ่มี
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็คิดว่าสิย่างกลับสิย่างกลับแบบว่าย่างกลับพอย่างกลับได้ครึ่งหนึ่งน่ะเหมือนแบบว่ามีลมมีลมพัดลมพัดแบบแรงเลย
ค่ะ
หลังหลังจากนั้นเนาะหนูก็เลยแบบว่ารู้สึกตัวรู้สึกตัวแบบรู้เมื่อขึ้นนะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาเบิ่งเวลาเนี่ยก็ช่วงประมาณตีสองคือเก่าตีสองราวๆสิตีสาม
ตีสองมาหาตีสามเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ประมาณตีสองสี่สิบกว่า
ครับ
ค่ะ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ๆแม่นค่ะ
น้องนนท์ฝันเมื่อใดครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ
ล่าสุดเลยค่ะ
ค่ะ และช่องสาวหนิงกับช่องท่องพูน channel เนาะค่ะก็มาติดตามน้องนุ่น มื้อวันที่สามสิบมื้อนี้ล่ะค่ะมาติดตามค่ะ
ครับ
แต่เป็นช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ มาติดตามค่ะ
น้องนนท์มันก็ฝันวันที่สะคืนวันที่สามสิบนะครับเนาะเลยเที่ยงคืนมาก็เป็นวันที่สามสิบนาะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันบ่ยาวค่ะ ฝันสั้นๆเนาะค่ะ ค่ะ น้องนุ่นยังมั่นใจในตัวเลขชุดก่อนบ่คะ ชุดก่อนที่สองคลิปที่ผ่านมาค่ะ
ก็ถามว่ามั่นใจบ่ก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะ
ยังมั่นใจเนาะ
แม่นยังมั่นใจอยู่เทื่อหลอยออกจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ ผีผู้เฒ่าหาบของมาขายให้เนาะค่ะ
ค่ะ
จำนวนเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะเก้าสิบเก้าบาท
ของคลิปแรกเนาะน้องนุ่นของคลิปแรกค่ะ
แม่นแม่น
แล้วก็มาคลิปสองก็เห็นเลขสองตัวบนหน้าผากผีปอบเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นผีปอบค่ะ แล้วก็เลขก็ห้าสามแน่นอนน้องนุ่น
ห้าสามอยู่หน้าผาก
ห้าสามอยู่หน้าผากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาคลิปนี้ล่าสุดเนาะค่ะ ฝันล่าสุด คือฝันเห็นศพคนตายเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นศพคนตาย
ฝันเห็นหลุมศพค่ะ
ค่ะ ฝันเห็นหลุมศพเนาะค่ะ ศพคนตาย แล้วก็ฝันว่าเพิ่นบอกป้าย เห็นป้ายแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
เห็นป้าย เห็นจำนวนศพเนาะค่ะ
แม่น เห็นป้าย
ค่ะ ทั้งสามคลิปนี้ก็ขอให้มานขอให้ปังเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขน้องนุ่นนี่ก็มีลุ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม มีลุ้นค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นเป็นผู้ที่แม่นเลขค่ะพลาดแค่งวดว่างหันงวดเดียวเนาะค่ะ ทั้งช่องสาวหนิงนี่พลาดเนาะค่ะ มาตามน้องนุ่น แต่ช่องบ่าวเเอมเลาะทุ่งนี่ เพิ่นมาตามถึกจังหวะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ความฝันของน้องนุ่นไปผีปอบคือกันค่ะ แต่ของเพิ่นเข่าเนาะค่ะ เพิ่นได้หนึ่งสี่ศูนย์ไปความฝันของน้องนุ่นค่ะ แต่ช่องสาวหนิงนี่บ่ได้ตาม ความฝันที่น้องนุ่นเพิ่นเว้าให้ช่องบ่าวแอมเนาะค่ะสาวนิ้งบ่ได้ตามค่ะสาวนิ้งก็เลยต้องพลาดค่ะแต่คลิปนี้สาวนิ้งบ่พลาดค่ะสาวนิ้งตามเบิดทุกความฝันค่ะคลิปนี้ต้องมาค่ะน้องนุ่นบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ความฝันของน้องนุ่นก็มีสามคลิปเนาะครับเนาะแต่ว่า ถ้าเบิ่งคร่าวๆก็เบิ่งก็จะหลายตัวเนาะครับเนาะแต่ว่าก็บ่หลายตัวครับผมเพราะว่าคลิปแรกเพิ่นให้มาเก่าๆเนาะครับเนาะก็มีตัวกันหน้าหลังครับผมส่วนคลิปที่สองเพิ่นให้มาห้าสาม สามห้าแค่ตัวเดียวเนาะครับเนาะก็มีบ้านเลขที่เพิ่มเข้ามาส่วนคลิปล่าสุดเพิ่นให้มาสองขุมเนาะครับเนาะแปด สี่หกกับแปดสามครับผมถ้าเป็นตัวเลขของน้องนุ่นก็มีบ่หลายครับผมแต่ว่า
มีอยู่สี่ขุมเนาะค่ะ
มันก็จะมีตัวกันครับผม ครับ
ตัวเลขน้องนุ่นนี่สิมีอยู่แค่สี่ขุมค่ะนอกนั้นก็สิเป็นโตกันเป็นบ้านเลขที่เป็นอายุเนาะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเดี๋ยวทางช่องสาวหนิงพารวยท่องพูน channel เดี๋ยวสิเขียนให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะค่ะก็ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะที่น้องนุ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นนี่ก็ฝันเนาะค่ะฝันทั้งเบิดสามคลิปสามเทื่อค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะค่ะเทื่อแรกค่ะน้องนุ่นเพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าหาบของมาให้เนาะค่ะผีผู้เฒ่าหาบของมาขายให้ค่ะในจำนวนเงินเก้าสิบเก้าบาทค่ะของชิ้นหนึ่งเนาะค่ะเก้าสิบเก้าบาทค่ะน้องนุ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมก็คือเก้าเก้าเนาะค่ะเป็นราคาของเนาะค่ะราคาของที่ผีขายให้ค่ะค่ะแล้วก็โต๊ะกันค่ะโต๊ะกันก็สิเป็นหกหก
ขอบคุณครับ
หกหกนี่เป็นโตกันเนาะค่ะแล้วก็หกเก้า หกเก้าก็เป็นโตกันค่ะค่ะส่วนพศเกิดของน้องนุ่นก็คือสองห้าสี่สี่ค่ะสองห้าสี่สี่ค่ะส่วนอายุของน้องนุ่นอายุยี่สิบสองปีค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นในคลิปแรกเนาะค่ะคลิปที่สองค่ะคลิปที่สองเนาะค่ะความฝันที่สองน้องนุ่นเพิ่นก็ฝันว่าเห็นเลขสองโตวบนหน้าผีปอบเนาะค่ะบนหน้าผากผีปอบค่ะเลขสองโตวอยู่เทิงหน้าผากผีปอบเนาะค่ะในความฝันเพิ่นเลขตัวนั้นก็คือห้าสามค่ะห้าสามค่ะเป็นเลขสองตัวที่ปรากฏอยู่หน้าผากผีปอบเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผีปอบแลนไล่เพิ่นค่ะค่ะแล้วก็เลขบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งค่ะเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะเพราะว่าในความฝันคลิปที่สองนี่น้องนุ่นเพิ่นฝันว่าผีปอบมาเฮือนเนาะค่ะผีปอบมาเฮือนค่ะแล้วก็แลนไล่เนาะค่ะเพิ่นก็แลนเข้าเฮือนเพิ่นว่าค่ะแต่ผีปอบก็ไปอยู่หน้าประตูเฮือนเพิ่นว่าค่ะเฮ็ดท่าผีปอบอยู่แต่ว่าน้องนุ่นนี่เพิ่นแนมเห็น หน้าผากผีปอบเนาะค่ะมีตัวเลขห้าสามเพิ่นว่าค่ะค่ะ แล้วก็มาคลิปสุดท้ายเนาะค่ะคลิปล่าสุดคลิปที่สามค่ะความฝันที่สามน้องนุ่นเพิ่นก็ได้ฝันล่าสุดเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นย่างเข้าไปในป่าเนาะค่ะแล้วเพิ่นเห็น หลุมบักหลายหลุมเพิ่นว่าเป็นหลุมฝังศพค่ะเป็นหลุมฝังศพเป็นคือน้ำสางแต่ว่าหันใหญ่กว่าน้ำสางเพิ่นว่ามีแต่หลุมใหญ่ๆเพิ่นว่าค่ะแต่ทุกหลุมน่ะสิมีป้ายหมายเลขอยู่แค่หลุมเดียวหลุมสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นว่าค่ะแล้วน้องนุ่นเพิ่นก็ไปเห็น ป้ายเนาะค่ะป้ายหมายเลขหมายเลขแปดสิบสามเพิ่นว่าค่ะหมายเลขแปดสิบสาม แปดสามเพิ่นว่าค่ะแล้วก็จำนวนศพในหลุมเพิ่นว่าเขาเขียนป้ายไว้เนาะค่ะจำนวนศพในหลุมมีแปดร้อยสี่สิบหกศพเพิ่นว่าค่ะแปดร้อยสี่สิบหกศพเนาะค่ะเขาเขียนป้ายติดไว้หลุมสุดท้ายเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะค่ะตัวเลขจริงๆของน้องนุ่นก็สิมีอยู่แค่สี่ขุมค่ะก็สิมีเก้าเก้าเนาะค่ะคลิปแรกคลิปที่สองก็สิเป็นห้าสามค่ะและคลิปสุดท้ายก็สิเป็น แปดสี่หกกับแปดสามเนาะค่ะค่ะนอกเหนือจากนั้นก็สิเป็นโตกันค่ะโตกันเนาะค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะถ้าว่ามันหลายตัวเนาะค่ะค่ะอย่าลืมว่า เก้ากับหกนี่เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะที่สาวหนิงเว้าให้ท่านผู้ชมฟังวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ